ไงลูก ไง น้องก็เป็นท้องแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นม้าคู่นี่สามีเขา สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันที่ฟาร์มนะครับ ก็ผมไม่ได้มาที่นี่ก็เดือนหนึ่งเหมือนเดิมครับ ตอนนี้จะมาได้เดือนละครั้งเลย เพราะว่า ก็งานยุ่งบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้มาบรรยากาศมันก็จะตอนนี้ตอนเช้านะครับ มันบรรยากาศดีนิดนึง ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายเพราะว่าคือผมเจ็บมือนะครับ ก็เลยต้องทำกายภาพ เรื่องมือก็เลยพักเรื่องการขับรถเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการขี่ม้าอะไรเกือบเดือนครึ่งนะครับจนถึงตอนนี้นิ้วก็ค่อยยังชั่วแล้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มา แล้วก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เราจะมา Update น้องม้าในฟาร์มกันนะครับ ตอนนี้ม้าทุกตัวที่เป็นม้าตัวเมียของเรานะครับ ก็จะท้องหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูม้ากันว่าทุกตัวเลยที่เป็นตัวเมียที่เนี่ยมันจะท้องหมดทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าตัวไหนท้องบ้าง แต่ว่า ไอ้ท้องกี่เดือนหรือว่าอะไรเงี้ยผมจำไม่ได้แม่นเพราะว่าไม่ได้ดูสมุดมาพอดีเดินลงมาก็เลยมาถ่ายให้ดูเลยนะครับ ตอนหลังก็ข้างหลังผมก็จะบรรยากาศค่อนข้างจะดีนิดนึงวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์นะครับ ลูกค้าก็จะเยอะหน่อย เมื่อวานวันศุกร์ก็ลูกค้าเต็ม โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูม้าท้องกันนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ ท้อง ก็ประมาณปีหน้านะครับ น่าจะได้ลูกนะครับ ก็ท้องใหญ่พอสมควรเลยนะครับ นี่สามีเขา วันนี้มาแอบหวานกันอยู่ตรงนี้เอง เป็นห่วงแฟนเหรอ ฮะ เป็นห่วงแฟนเหรอจ๊ะ ไม่ห่างเลยเหรอ อ๋อ ท้องแรก ท้องแรก น้องก็เป็นท้องแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นม้าคู่แฝดกับแม่ของสงกรานต์นะครับ ท้องใหญ่มากนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยเชื่องนะครับ พอมาเราก็จะคุมเลยคุมฝูงเลยนะครับ เดินไปไหนก็จะเดินตามนะครับ ช่วงนี้ลูกค้าเต็มเพราะว่า ใกล้ปิดเทอมนะบางโรงเรียนก็ปิดเทอมแล้วนะครับก็เชิญชวนนะครับน้องๆที่ คุณพ่อคุณแม่ที่จะพาน้องมาเที่ยวฟาร์มหรือว่ามาขี่ม้าเล่นกิจกรรมอะไรนะครับวันธรรมดามีโปรโมชั่นนะครับราคา1799สำหรับ2ท่านพร้อมอาหารเช้านะครับส่วนน้องถ้าเป็นเด็กเล็ก สูงไม่เกิน120เราก็ให้พักฟรีกับคุณพ่อคุณแม่พร้อมมีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับก็ถ้าปิดเทอมนี้ไม่รู้จะไปไหนมาขับรถมาเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพสวนผึ้งก็ยินดีต้อนรับนะครับมีฟาร์มม้าฟาร์มแกะก็บรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับสามารถขี่ม้าได้นะครับหรือว่าจะเรียนขี่ม้าเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับเราก็สอน ให้ชั่วโมงละ800 บาทนะครับจะเรียนสัก ถ้ามาเรียนขี่ม้านี่จะขี่ได้เลยก็ประมาณสัก2 วัน 3 วันก็ขี่ได้นะครับ แต่ว่ามาฝึกเบื้องต้นก่อนนะครับถ้าดูว่าชอบไหมถ้าชอบก็ไปขี่ใกล้บ้านก็ได้นะของเราก็มีม้าเชื่องๆหลายตัวที่สามารถขี่ได้นะครับ ที่เราผูกเชือกไว้ตรงนี้เพราะว่า คือถ้าไม่ผูกนะครับเขาจะขึ้นไป เล็มหญ้าอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้เราก็จะผูกไว้ช่วงเช้าสัก ก่อน 10 โมงเราก็จะปล่อยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าบางทีลูกค้าจะมา ดูบรรยากาศฟาร์มแล้วมันม้ามันไม่มีครับเราก็ต้องผูกเขาไว้นิดนึง เราจะผูกไว้ประจำตรงนี้3 ตัวนะครับ ก็มีช่วงเช้ากับช่วงเย็น พอผูกเสร็จแล้วก็กลางวันเราก็จะปล่อยเขานะครับงั้นตอนเช้ากับตอนเย็นม้าก็อยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 9:30 นนะครับ พ่อม้าก็คุมไม่ห่างเลยทั้งที่ตัวนี้ท้องแล้วนะครับ นี่ก็เป็นแม่ม้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่ท้องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเชื่องนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยสัมผัสได้ครับตัวนี้จะเชื่องเพราะว่าอยู่มาเป็นรุ่น 2รุ่น 3แล้ว นะครับท้องใหญ่ นี่ก็ปีหน้าเหมือนกัน แต่ผมจำวันไม่ได้นะครับว่าจะคลอดประมาณไหนแต่ว่าเราจดไว้แล้วนะครับพอดีไม่ได้เข้าไปดู แม่ม้าที่นี่จะท้องหมดเลยทุกตัวนะครับ นี่ครับน้องตาบอด น้องตาบอดตอนนี้ก็ชิลมากแล้วนะครับ เดินเล็มหญ้าอยู่ในนี้ทั้งวันนะครับเช้าเย็น ใช้ชีวิตแบบสบายใจมากเลยครับ หลังจากที่เราฝึกให้เขาออกจากคอกด้านนู้นนะครับ พอออกจากคอกได้เขาก็เริ่มจะชินกับพื้นที่นะครับ เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในนี้ค่อนข้างจะสบายมากเลยครับ พอได้ยินเสียงลูกค้าหรือว่า คนเดินมาให้อาหารแกะอะไรเงี้ยฮะเขาก็จะเริ่มเดินไปตรงจุดนู้นนะครับ สบายมาก กำลังคิดว่า จะเริ่มฝึกผสมเขาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขา ดูแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ จะเริ่มให้ตัวผู้เข้าไป ทำความรู้จักแล้วก็เริ่มผสมได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เช้าๆ นู่นครับสงกรานต์ สงกรานต์ก็เริ่มห่างจากแม่แล้วนะครับ เริ่มกินนมได้กินนมน้อยลงนะครับ แล้วก็ แม่ก็ไม่ค่อยให้กินแล้วนะครับ ก็เริ่มไปเล็มหญ้านะครับ ดูเหมือนรักสันโดษเนาะ อยู่กับนกนู่น แต่ว่าน้องสงกรานต์นิสัยนิ่งๆนะครับ เชื่องๆ ตอนนี้ก็เกือบ6 เดือนแล้วมั้งครับ นี่ครับสงกรานต์ออกมากินนมแล้ว สงกรานต์กินนมแม่เหรอ กินนมแม่เหรอ เอ้าทำไมเซ ไงลูก ไง เหงาเหรอเหงาเหรอ เฮ้ยได้ขุมใหม่ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ได้ขี่กันเลยเรา ก็ไม่ได้ขี่นานเลยนะครับตั้งแต่มือเจ็บ ดูแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับ ผสมพันธุ์อย่างเดียว จริงๆม้าเขาก็เป็นสัตว์ที่ ต้องการความรักความเมตตาความอบอุ่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเป็นสัตว์ใหญ่เนาะมันไม่เหมือนกับ น้องหมาน้องแมวเนาะ เฮ้ยมีต่อตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันจะต่อยเอาลูกเนาะ ไม่มีอะไรมาตีซะด้วยที เฮ้ยต่อจะต่อยแล้วเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยมันต่อยแล้วงานใหญ่เลย เนาะก็ต้องการความรักความเมตตานะครับแต่ว่าเขาไม่ออซ้อเหมือนน้องหมาน้องแมวนะ ที่เข้ามาแล้วมา ขอเคลียร์กับเรานะครับ เขาก็แค่เดินมาหาให้เราสัมผัสกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วท้องทุกตัว ปีหน้าก็คงจะมีสมาชิกเพิ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูความคืบหน้า ตื่นเต้นตื่นเต้นนึกว่ารถย่ามานะครับร้องกันทั้งฟาร์มแต่คลิปหน้าเราก็จะมาถ่าย Update ใหม่นะครับ ว่าในฟาร์มมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โรยัลกู๊ดวิวรีสอร์ทแอนด์ฟาร์ม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 0819841986 คิดถึงที่พัก คิดถึงโรยัลกู๊ดวิวรีสอร์ท